วิธีการคำนวณคะแนน การจะตัดสินว่า Shopper ทีมไหนชนะ เราจะคำนวณคะแนนของสมาชิกแต่ละท่านก่อนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Celebrity คนที่ หนึ่ง ได้ Happiness Point ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้ม หาก Celebrity ท่านนี้ทำตามเป้าครบทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะได้คะแนนสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แต้ม คุณจะเช็คข้อมูลส่วนนี้ได้จาก Shopping List ของคุณค่ะ แต่ละคนจะมีคะแนนสูงสุดไม่เท่ากัน ดังนั้น Celebrity คนนี้ทำผลงานคิดเป็น แปดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เราจะคำนวณลักษณะนี้กับนักช็อปทุกๆคน สมมุติว่ามีเซเลบเพียง สอง คน และมีออฟฟิศ สาม คน หลังจากนั้นเราจะนำคะแนนที่เป็นเปอร์เซ็นต์มารวมกันเป็นคะแนนกลุ่มใครกลุ่มมัน แล้วนำคะแนนรวมมาหารด้วยจำนวนสมาชิก ทีนี้เราจะได้ค่าเฉลี่ยคะแนนของทั้งกลุ่มค่ะ และหากไปเช็คจากตารางเทียบคะแนน จะพบว่าทีมที่มีค่าเฉลี่ยความสุขสูงสุดจะได้ไป สิบ แต้ม รองลงมาเป็น แปด แต้ม ทีนี้เราก็จะพบแล้วค่ะ ว่าทีม Shopper ทีมไหนที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดในเกมนี้